สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะคะกับรีวิวจากเว็บ www.supergibzz.com นะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดกล่องของ Vanity Trove ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ หลังๆเพื่อนๆที่ติดตามข่าวเรื่อง Beauty เป็นประจำเนี่ยคงจะสังเกตว่าในเมืองไทยเนี่ยมี product แบบใหม่ที่เรียกว่า Beauty Box เนี่ยเปิดตัวขึ้นมาหลายแบรนด์มาก Beauty Box คืออะไรก็คือจะเป็นกล่องความงาม ซึ่งสมาชิกที่สมัครไปในแต่ละเดือนเนี่ยก็คือจะได้ผลิตภัณฑ์ความงามมาโดยที่ เราจะเลือกไม่ได้ก็คือทางแบรนด์เนี่ยจะเลือกของมาให้เรานะ เหมือนกับว่าเราก็จะได้ของมาในแต่ละเดือนเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็มาจากหลายๆแบรนด์ แล้วก็เหมือนกับเป็นความเซอร์ไพรส์ในแต่ละเดือนว่าเราจะได้อะไรบ้างนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีหลายแบรนด์มากในเมืองไทยที่เปิดตัวกันนะ แต่ว่าแบรนด์ล่าสุดที่วันนี้จะเอามาแนะนำกันเนี่ยเป็นของ Vanity Trove ใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์นี้นะคะ www.vanitytrove.com นะคะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นกล่องที่ตอนนี้ถือว่าเป็น high-end ที่สุดในเมืองไทย เป็น Beauty Box ที่ราคาแพงที่สุดเมื่อเทียบกับคู่แข่งนะ ของ Vanity Trove เนี่ยจะราคาอยู่ที่ประมาณ 595 บาทต่อเดือนนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ากล่องได้เป็นยังไงบ้าง อันนี้นี่ กล่องได้มาแล้ว ของกิฟนี่คือได้มาเป็นหน้าตาอย่างนี้เลย ก็คือทางบริษัท Vanity Trove เนี่ยเขาก็จะโทรศัพท์มาที่บ้านก่อนว่าเราอยู่บ้านไหม แล้วก็จะมี พนักงานของ Vanity Trove เองเนี่ยมาส่งพัสดุให้เราถึงที่บ้านเลย ซึ่งกิฟค่อนข้างชอบส่วนตัวเพราะว่าเหมือนกับถ้าเกิดว่าได้เป็นกล่องไปรษณีย์เนี่ยบางครั้ง ถ้าเราเป็นการเสียเงินซื้อเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมั่นใจใช่ไหมว่าของจะมาถึงบ้านเราจริงๆหรือเปล่าอย่างนี้ก็คือมาถึงชัวร์แน่นอนก็เพิ่งมาเปิดตัวในเมืองไทยได้ค่ะว่าเหมือนเพิ่งจะมีไปเดือนแรกกล่องแรกไปเมื่อไม่นานมานี้เอง อันนี้กิ๊บก็ยังไม่ได้แกะเลยสังเกตยังไม่ได้แกะแพ็กเกจใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะว่าข้างในเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วนะคะ กล่องด้านในก็เป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมเอ่ยก็คือ Vanity Trove นะคะ เป็น vanitytrove.com นะคะ ใครที่สนใจจะเข้าไปสมัคร เดี๋ยวเล่าเรื่องการสมัครก่อนให้ดูก่อนเปิดกล่องละกันนะ วิธีการสมัครก็คือเข้าไปสมัคร 1 เดือน แล้วเขาจะเปิดให้รับเป็นช่วงๆ อย่างเช่นเดือนตุลาคม รับของเดือนก็รับของเดือนตุลาคม เสร็จแล้วเขาจะปิดรับในช่วงที่รับสมัครดังกล่าวเนาะ แล้วก็ เดือนถัดมาช่วงประมาณต้นเดือนถัดมาเนี่ยก็คือจะได้รับของเดือนที่เราสมัครไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสมัครแค่กล่องเดียวได้นั้นเนาะก็ลองดูว่า ชอบหรือเปล่าก็จะได้เลือกด้วยนะคะ ก็ ของ Vanity Trove นะ มาเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะ แอบตื่นเต้นนะคะเนี่ยกิฟยังไม่รู้เนื้อหาข้างในเป็นยังไงบ้างเลย ก็ประทับใจแพ็กเกจนะ แพ็กเกจก็ดูดีนะคะ เรียบๆหรูหราเนาะก็นี่มาเป็นโบแกะออกมาเป็นเก๊ะอย่างนี้เลยเนาะ ชวง ดูดีมากเลย ด้านในก็เป็นโบอย่างนี้นะคะ มาแบบสวยงามเลย ก็มีการ์ดมา อันนี้เป็นกล่องของเดือนกันยายนนะคะ September 2012 เนาะDebut V Radiant Beauty อันนี้ก็บอกว่าเนื้อหาภายในว่าของเดือนนี้จะมีอะไรให้ดูบ้างนะคะ มาดูข้างในกันเลยดีกว่านะว่าของข้างในเป็นไงบ้าง น่ารักจังเลยอ่ะ คือแอบชอบแพ็กเกจนะว่าเหมือนกับว่าทุกเดือนเราจะได้ของเซอร์ไพรส์แล้วก็แบบว่าได้แกะของขวัญสวยๆทุกเดือนเลย ก็อันนี้ก็เป็นข้อดีของ Beauty Box นะ เหมือนเราไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรบ้าง ก็มีความตื่นเต้นทุกเดือน มาแล้วมาดูกันช่วง ด้านในเป็นแบบนี้ นี่ ช่วงของด้านในเป็นแบบนี้ มาแล้ว เนาะสาวๆเปิดมาทุกคนคงชื่นใจเนาะเห็นแบบว่าเห็นของน่ารักน่ารักอยู่เต็มกล่องอย่างนี้ ก็คือในหนึ่งกล่องเนี่ย นอกจากเครื่องสำอางที่ให้ test มาแล้วเนี่ย ก็จะมีคูปอง มาให้ด้วยว่า ของแบรนด์ที่ให้ไปลองนะคะ อย่างอันแรกนี่เป็นของ Clarins นะคะ Clarins ให้คูปอง ปฏิบัตินวดหน้า มูลค่า 1,500 บาทนะคะ ที่สาขาพารากอนแล้วก็ชิดลมเนาะเพื่อให้หน้าเรียวสวย อันนี้ก็คือสำหรับคูปองอันนี้อันเดียวก็ถือว่าคุณภาพมากแล้วเนาะ แล้วก็อันที่สองของ Jurlique Jurlique นี่ให้คูปองสำหรับทำทรีทเมนต์ปฏิบัติผิวสวยให้กระจ่างใสมูลค่า 1,500 บาท อันที่ 3 นี่เป็นคูปองเงินสด นะคะ 500 บาทของ Jurlique อันที่ 4 นี่เป็นPUPA นะคะ Complete Makeover มูลค่า 1,000 บาท นี่อันสุดท้ายเป็น Discount Voucher 10% นะคะ ของ VMV Hypoallergenic นะคะ อ่ะ ก็ในเรื่องคูปองคิดว่าก็คุ้มค่านะคูปองก็จะคือเป็นของแบรนด์ที่ให้เราได้ลองในเดือนนั้นๆ ก็คือจะเป็นของแบรนด์ที่มี sample มาให้ในเดือนนั้นๆอยู่แล้ว แล้วก็ สำหรับถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าเราได้ไปใช้บริการครบนี่ก็คุ้มเหมือนกันนะ ต่อไปก็มาดูเครื่องสำอางในกล่องกันดีกว่านะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ มาดูอันแรกกันเลย อันแรกขอเปิดตัวด้วย Clarins แล้วกันนะคะ Clarins เป็นอย่างที่บอกนะคะ เป็นตัว Life Lift Affine Visage นะคะ Shaping Facial Lift แล้วก็ Define Eye Lift นะคะ อันนี้เป็น Sample Size 2 อันนะคะ ก็น่าลองดีเนาะ แล้วก็อันถัดมาเป็นของ Jurlique นี่เป็น Purely Edifying Ultra Firm and Lift Cream นะคะ ก็มาเป็น sample size เหมือนกันนะคะ แล้วอันถัดมาก็เป็น Mascara Virtuose Precious Self Mascara นะคะ ของลังโคมเนาะ ก็มาในรูปแบบ sample size นะคะ นี่ น่าใช้ แต่ไว้ใช้เราจะมารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวถัดมาก็คือL'Oreal Youth Code Pre Essence นะคะ อันนี้ก็ sample size เหมือนกัน ตัวนี้เคยลองใช้แล้วนะ ขอบอกว่าดีมากๆจริงๆ ของแบรนด์ L'Oreal เนี่ย เท่าที่เคยลองมาเนี่ย ตัวนี้เป็นเซรั่มที่ดีที่สุด แล้วถือว่าคุ้มมากสำหรับราคา ไซส์จริงรู้สึกจะอยู่ที่ 1,000 บาทเนาะ ขอบอกว่าดีมาก เกินราคาไปมากๆแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่เป็นสกินแคร์ตัวสุดท้าย อันนี้เป็นของ VMV Hypoallergenic นะคะ เป็น sample size เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ไม่ทราบว่าใช้ทำอะไร แล้วเหมือนเป็น all over lotion ต่อไปมาดูที่ผลิตภัณฑ์ beauty บ้าง นะคะ ของฝั่ง beauty cosmetic นะ อันแรกเป็นของ PUPA นะคะ PUPA Volume PUPA Volume เนาะเขาเป็นลิปสติก ตายละ น่ารักจัง ดูสิ น่ารักมากเลย แท่งจิ๋วนะ ไม่ทราบว่าทุกคนจะได้สีเดียวกันหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าอันนี้กิฟ นี่ น่ารักมากเลยอะ่ะ มันแบบมินิมากเลย เห็นไหมคะ มินิมากเลยอะ่ะ ตายละ ดูสิ ว้าย น่ารักมาก เหมือนลิปสติกเด็กเลยอะ่ะ น่ารักมากเลยอะ่ะ เป็นสีอมแดงนะคะ น่าจะได้คนละเฉดสีเนาะ เพราะว่าทั้งหมดเนี้ยมี tester นี่เขียนไว้ว่าทั้งหมดว่ามี 12 เฉดสีเนาะ อันนี้ก็น่ารักนะ โอ้ยเก๋อะ แล้วก็อีกอันนึงเป็น OPI นะคะ ยาทาเล็บของ OPI ที่สาวๆชอบใช้กันเนาะ อันนี้ก็เป็น sample size เหมือนกันนะคะ ไม่มีชื่อสีให้ดูนะ แต่ของกิฟนี่เป็นสีโทนแดงนะคะ แล้วก็ของชิ้นสุดท้ายในกล่องเป็นสบู่ของ Laxmi Mantra นะคะ ชื่ออ่านยากนิดนึง Laxmi Mantra นะคะ แต่ชอบมากเพราะว่าดูสิ เป็นสบู่รูปกุหลาบอะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็น sample size หรือว่าเป็น full size ของเขาเนาะ แต่แอบชอบนะ กลิ่นก็เป็นกลิ่นกุหลาบด้วยนะคะ ดูดีมากเลย ก็หมดแล้วสำหรับไอเทมที่อยู่ในกล่องของ Vanity Trove เดือนกันยายน 2012 อันนี้นะคะ โดยรวมส่วนใหญ่ก็จะเป็น sample size เนาะ แล้วก็ แต่ที่คิดว่าเด็ดคือเหมือนกับเราได้ลองผลิตภัณฑ์ด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเราชอบใช้เนี่ย ก็มีคูปอง ซึ่ง ให้ไปซื้อของต่อที่เคาน์เตอร์กันอีก โดยเฉพาะคูปองพวกนวดหน้าอะไรเงี้ย เพราะว่าคูปองถ้านวดหน้าถ้าไปซื้อคอร์สเองที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอางเนี่ยราคาแพงกว่านี้แน่นอนเนาะ อันนี้ก็เหมือนกับในราคา 595 บาทนะคะ เพื่อนๆก็ได้ลองผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยได้ลองมาก่อน หรือว่าไม่ทราบมาก่อนว่าออกมาเนาะคิดว่าการที่เราจะไปเลือกดูว่ามี product อะไรออกมาใหม่ๆบ้างที่เคาน์เตอร์เนี่ยก็เป็นเรื่องยากนะ ก็มีอย่างนี้ก็สะดวกดีทุกเดือนก็ได้ลองของใหม่โดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ยังได้เคาน์เตอร์ ได้คูปองให้ไปลองผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เคาน์เตอร์ด้วย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจเลือก Beauty Box กันอยู่บ้างนะ แต่ว่า ของวันนี้ Vanity Trove โดยรวมคิดว่าคุณภาพเทียบกับราคา 695 บาทเนี่ยก็คุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าได้ลองหลายอย่างมาก แล้วก็คูปองเนี่ยดูคุ้มค่ามาก คือแอบชอบคูปองนะคะ โอเค ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์แล้วก็อย่าลืมแวะเข้าไปชมที่ www.facebook.com/supergibzz หรือว่าเข้าไปแวะที่ www.supergibzz.com นะคะ ก็เดี๋ยวจะเอา product ที่อยู่ในกล่อง Vanity Trove เนี่ย เดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีนะ ดูว่าตัวไหนชอบไม่ชอบยังไงกันบ้าง โอเค วันนี้ขอจากไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะคะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย